อะไรบ้างครับ
คลิปต่อมาครับ
ครับ มื่อนี้บ่ครับ
เน็คนฤพล
ครับ
จริงๆเลย
ว่า
น้องเบลนิภาดา
หนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้
อ๋อหนังเรื่องนี้บ่ครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้ผมผมรับบทเป็นสิว่าเป็นคู่กันกะยังบ่ทันอยากบอกแต่ยืนมาคู่กันปานนี้ก็น่าจะแมนหรือว่าบ่จักก็ฝากไปติดตาม
แต่ว่ากับท่านได้อยาก spoil ค่ะ
ครับแมนครับยังบ่ทันอยาก spoil
เอาสิเอาตรงๆ หรือสิเอาอีหลีหรือสิเอาอีหลี
อย่าถามเพิ่นเบิดหลายผู้ถามก็ได้
เอ้า
อย่าถามเพิ่นเบิดหลายให้เพิ่นรุ่นน้ำเมืองหนังเนี่ยเนาะ
แมนบ่
ครับ
ครูหรือบ่ครูแมนบ่
ครับ
แล้วบทที่ได้รับเป็นยังไงบ้าง หนังเรื่องนี้
เอาของพี่เน็กก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมสำหรับบทตัวผมที่ได้รับก็จะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่พ่อแม่เราเคยทำผิดหรืออะไรก็ตามแต่กับคายอ้อมาก่อนนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันแมนบ่เสื้อครึ่งบ่เสื้อครึ่งแล้วก็จะเป็นคนขี่สังเกตทุกสิ่งทุกอย่างก็สิร่วมอยู่ในแววตาเรื่องนี้นะครับผมแววตาของผมนะครับผมก็ก็จะมีความน่าติดตามมากๆนะครับผมเพราะว่าคายอ้อมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวผมมากๆนะครับผมก็ก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณหลายๆครั้งนะครับผมรวมถึงวันนี้ด้วยขอบคุณบอสโจแล้วก็ทางผู้จัดผู้สร้างทุกท่านที่ที่ให้โอกาสผมมาได้เป็นส่วนหนึ่งของคำว่าคายอ้อได้ยินคำว่าคายอ้อครั้งแรกผมเลือกที่จะรับเลยนะครับผมเพราะว่าได้ยินแค่เสือเรืองมันก็น่าสนใจ
มันต่ำใจแล้ว
นะครับมันต่ำใจเลยนะครับผมพอได้มาอ่านเบิ่งบทรู้สึกว่าแบบอื้อหือนี่แหละ
นี่
มันเข้าถึงจริงๆนะครับผมแล้วก็จะทำให้วัยรุ่นหลายๆคนผมเชื่อว่าแม้กระทั่งไม่วัยรุ่นนะครับที่โตกว่าผมที่เป็น
คนยุคคนยุคเก่ายุคกลางและก็ยุคใหม่
อาจจะเป็น
บางคนอาจจะไม่เชื่อในสิ่งนี้
ใช่ ใช่ครับผม
แต่มันเป็นอะไรนะเสียงเพี้ยวเขาพูดอะไรนะ
บ่เห็นบ่แม่นว่าบ่มี
ครับ
บ่เชื่อกะยะขวมยะไก่
ครับ
นี่
ครับ
แมนครับไข่ออกคำนี้เนี่ยผมฟังแล้วผมยังขนลุกอยู่เลยครับเพราะว่าพี่โจบอกว่าได้มาจากครูบาอาจารย์ของผมคือกันนะครับผมนั่นก็คือคุณครูสลาคุณวุฒิ
ครับ
โอ
นะครับ
แม่นครับคำนี้ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ
้
ครูสลาคุณวุฒิมอบมาให้
ครับ
นะครับ เพื่อใช้กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนั่นก็คือบ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกะยะความยะไก
ครับ
นะครับ ซึ่งนะครับน้องเน็กนฤพลนี่ทำไมเลือกคนนี้
เออ
อาศัยบารมีเพิ่นนะครับ อาศัยบารมีเพิ่นเพิ่นเป็นพระเอกซับเปลือเนาะ <laughs> นะครับพี่เน็กเป็นพระเอกเรื่องสัปเหร่อมาค่ายอเอาจากเครื่องหนึ่งของสัปเหร่อก็ยังดีเด้อพี่เน็กเด้อ
เออ
ถูกครับ
ตอนนี้สัปเหร่อประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านเนาะ
ครับ
ก็เหมือน
สาวน้อยเอาบ่ต่ำกว่าสามร้อยกว่าล้านเก่าดอกเนาะ
ครับผมว่าฮอดแน่นอนครับผม
เออ
ฮอดบ่พี่น้องไปตาฮอดบ่
ผมว่า
โอ
ต้องซอยกันเหมาโรงหนังซอยกันพร้อม
้
ตอนนี้เกือบสี่สิบรอบนะครับเดี๋ยวสิมาประกาศไล่ซื้อสำหรับคนที่
ครับ
ที่เหมาแล้วนะ
เหมาโรงหนัง
พี่เด็กที่ที่เหมาไว้แล้ว
แล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับนี่เนี่ยผมบอกอยู่ผมขนลุกเลยครับพี่โจ
ครับ คนลุกอีหลีครับพี่น้องครับ
ครับขนลุกอีหลีครับ ผมเชื่อในพลังของคนอีสานครับเวลาผมไปรับรางวัลอันนี้ขออนุญาตพูดถึงสัปเหร่อนะครับผมสิเว้าสุเทือว่าขอบคุณพี่น้องอีสานคันบ่มีพี่น้องอีสานมันสิบ่มีกระบอกเสียงที่สำคัญที่สุดนะครับผมเชื่อว่าคนอีสานอยู่ทุกภาค ของประเทศไทย และคนอีสานเป็นกระบอกเสียงที่เว้าต่อๆกันดีแห้งนะครับผมจริงๆคนทุกภาคมีความหมายและความสำคัญกับเราเสมอ แต่ผมเชื่อว่าคนอีสานบ้านเฮาเป็นกระบอกเสียงที่ดี ในการที่สินำเสนอและก็บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นตาเบิงหนังเรื่องนี้เป็นตาแพงหนังเรื่องนี้เป็นตาติดตามหนังเรื่องนี้เป็นตาไปเบิงในโรงนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับคายอ้อ
ฝาก ฝากคนอีสานหรือเสียงเพียว คนอีสานก็สิไปบอกต่อคนทางภาคเหนือภาคกลาง
แม่นครับ
ครับ
ภาคใต้ว่ามาเบิงหนังบ้านข่อยเด้อ
ครับ ครับ
ครับ
ครับว่าค่ายอ่อนี่คืออย่างหลายคนแม้กระทั่งคนอีสานก็ยังถามอยู่ว่าค่ายอ่อนี่คืออย่าง
ครับ
นี่คนอีสานสิเป็นกระบอกเสียงเพราะนั้นฝากพี่น้องเขาทั้งภาคกลาง วันนี้มาจุดใจกลางเลย
ครับ
นะครับ มากลางเลยแล้วก็สิได้ส่งกระบอกเสียงพี่น้องทุกท่าน
ครับ
นี่
อ่าฟังจากน้องแน็กแล้วน้องสาวลาครับน้องเบลนิพาดาครับน้องหลาคำ
แล้วก็อีก
ค่ะ
แพงอืม
ค่ะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะเบลนิพาดานะคะก็ อ่าในเรื่องภาพยนตร์คายอ้อนะคะก็
ครับ
ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของหนูเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสประสบการณ์ที่ผ่านมาก็มีแต่ได้เล่นละครค่ะ ก็ยังบ่เคยได้ อ่าลงจอใหญ่จักเทื่อนะคะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกก็ฝากพี่น้องทุกท่านติดตามด้วยค่ะสำหรับใน character ที่ได้รับมานะคะก็คือได้ชื่อว่าคำแพง
คำแพงล่ะอืม
ชื่อว่าคำแพงค่ะกสิเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นศิลปินนักร้อง ก็เลยเข้ามาอยู่ในวงหมอลำคือจังพีๆเขากะมีน้องสาวหลาน้องอุ๋งอิงเป็นไอดอลอะไรอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความฝันความหวังแล้วก็ตัวคำแพงเองนี่สิเป็นคนที่อ่าเป็นเด็กน้อยที่มีเส้นแล้วก็สิซื่อกับสิ่งลี้ลับได้
อย่าเฝ้าเว้าเบิดกันวางสันอย่าเฝ้าเว้าเบิด
อ่าขอโทษขออภัยหลายๆค่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
มันจะส่วนติดตาม
อ่ะ
งวด
ฝากพี่น้อง
กำลังผมผมกับกำลังฉีเบรกคือกันว่า
งวดสีมางวดสีมาตัวไหนล่ะนั่ง
<laughs> ฝากพี่น้อง
เนี่ย
เบรกเกือบว่าทัน
เอา
ค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะกับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของหนูนะคะเรื่องคายอ้อค่ะ
เสียงปรบมือให้น้องสาวหลาเบลนิพดาน้องเนนนรพลพี่น้องครับนี่คือศิลปินตัวนำที่พาพี่น้องเฮาเดินในค่ายออกเนาะไอ้ไส้เนาะเออ
นี่ มาแล้วต้องร้องเพลงสักวันเดี๋ยวมายามพี่น้องฝากผลงาน
เท่านั้นตัว พี่น้องบางคนบอกว่าอันนี้มันคู่บ่าวสาวนะครับบริษัทเดียวกัน
บอแมน บอ
เลยมาพร้อมกัน
ใช่
อืม เอาจวดจักบาทไอ้เสี่ยงฟอนได้ละ
อ่ะ จวดจักบาทเดียว
เดี๋ยวมื้อนี้ให้พี่ชายลองกันแล้วกันเด้อนะคะเพราะว่าน้องเบลเองเป็นหวัดเพิ่งหายค่ะขออภัยพี่น้องหลายๆค่ะ
ครับ
ให้พี่ชายร้อง
ล่ำดนแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนใหญ่ไปร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆก็จะเป็น ก็จะเป็นเพลงอีกแบบหนึ่งครับ ละแสบหัวใจ ปั่นไฟ จี อายยืนถึงเวทีบ่เห็นเจ้าตกใจวามอยู่ใส่นอสาวฟังลำอายุใส่สาวฟังล
อยู่ไสน้อ
ำอุ้ย <laughs> เขินเสียงจากของได้เลยอยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยโหน้อยุ่มยามตะวันช่ำส่งที่ชายเอ่ยหน้าเวทีบนัดไว้เห็นแต่แม่มากับหลานสาวหางเครื่องมารายงานว่าเจ้านี้บอกคืนบ้านขออนุญาตครับเฮ็ดจังไหนก่อน ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากจำคำเคยสัญญากองส่องมองรู้ว่าเจ้าคงบ่มาฟังลำหนีไปกำไปทำงานใส่จนไม่หน่อยบ่ข้าวหนีไปกำไปทำงานใส่จนไม่หน่อยบ่ข้าวเย็นลมหนาวภาษาพันบนสิไปสอนกับลูกสาวทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ของคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเต้นไปลำไปแต่ในหัวใจระกำหัวใจไอ้ชอบขึ้นฮอดแต่สาวฟังลำไปน้อสิมาช่วยดำหัวใจละหมอลำช้ำเออตรงเย็นลมตองสายตาคอยมองมันน้องคงบ่ดีเย็นลมตองสายตาคอยมองมันน้องคงบ่ดีหน้าเวทีมีสาวคอยอยู่แฟนผู้แฟนตัวดอกน้ำงามเห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเบาหยอกแต่ก็หูอยู่ดอกว่าแฟนเพมันเหืองฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำพึงพระเอกหมอลำคือดึงสาวสิ่งที่เคยฟังลำสั่งเขาไปนำเสียงรำลองสั่งเขาไปนำเสียงลำลองเป็นทำนองว่าคือรอดแฟนเก่าพอผู้สาวมาแซวหน้าหาน งงาคิดถึงแววตาพอสองรอยยิ้มแผ่นจะหาคนแทนน้องก็คงไม่ได้ ออกลำยามได้หัวใจสั่น คือหัว สาวผู้ฟังลำ อีหลี เด้อ
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวพอกันคลิปใหม่ครับผม
สาวฟังลำขอเสียงนะจ้า